จีนหน่อยพี่ขอตัว smoke หน่อยไม่มีตัว smoke เลย
อ้าวเลือกตัวแล้วเหรอเราไม่บอกเรา
ขอยานดิ
กูต้องเล่นอะไรวะเนี่ย
ตัว smoke ตัว smoke ตัวอะไรก็ได้
ไอ้เฮียจุกเกียร์โอ้มันเล่นตัวเฮียอะไรอีกแล้วเนี่ย
ไอ้จุก
ใครเล่นเจ็ตวะใครเล่นเจ็ตวะ
แจ็ค
เอ็ด
พี่อยู่ A B สอง A สามตัวตัวอยู่ทางทาง A short ตัวหนึ่งเพื่อที่จะกำไปเข้าไปเชื่อมไปช่วย B อย่างไวใน hookah
มันต้องมีคนเล่นเล่นในเนี้ยเล่นเล่นแฟดอะเนี่ยกูแฟดได้ทางตรง
ผมเองผมเอง
ไอ้จุกไอ้จุกอยู่กับแจ็คไอ้จุกอยู่กับแจ็ค
ไปอยู่กับแจ็คคนนึง
ไปไปไป
กูต้องกูต้องหาอะไรมาปิด map มานี่
ใช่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 โดนแน่อะเอาง่ายอย่าเพิ่งโยกอย่าเพิ่งโยกมาหมดอย่าเพิ่งโยกมาหมดพี่บอยมาพี่บอยมาพี่บอยมาไอ้เจ็ดมันวางนี่แล้วพี่มาเลยมาเลยมาเลยแจ็คสวยพี่รอ
มามาเข้ามาเข้ามานี่นะหน้าซ้ายผมละ
ไอ้จุกมึงต้องไอ้เฮียจุก
ห่วยเอ้ยไอ้เหี้ยโดนระเบิดไม่บอก
ขวาขวา
สวย
กูเลยฮูก้า
ฮูก้า
อยู่บนพี่ท้ายอยู่บนท้ายอยู่บนท้ายอยู่บน
ลงลงมา
เตรียมข้าวเตรียมข้าวกูจะแฟดให้ไป
หนึ่งสอง
เข้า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 
โอ้โหไอ้เหี้ย
โทษพี่โทษโทษ
โอ้โหเฮียยิงไม่โดนไอ้สัตว์
เฮียจุกทำทรงชิบหาย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วพี่เข้ามาหมดเลย
กูแฟดสวนไปอ่ะ
วิ่งโหเหี้ย
มีข้างในตัวหนึ่งตี ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเออ
ไหน
ไม่เห็นแล้วที่เหลือไม่เห็นแล้ว
พี่บอยไฟให้ก่อนนะถ้าพี่ตายเดี๋ยวน้องเอาเดี๋ยวน้องไปวิ่งเอาปืน
เออ
เจ็ดเจ็ดมองมองห้องน้ำเจ็ด
ได้พี่ได้ได้เอมานะ
เอมาเอมาเอมามาเอมาเอมาเอเอเยอะเอเอหมดเลย พี่บอยเตรียมพลิกตามให้สวยสวยจุก
ฮิวฮิวฮิว
พี่บอยทำอะไรอ่ะเอายัง
smoke B long แล้วกู smoke B long แล้ว
ตายตายตาย
เจ็ด ไปไปเจ็ดเจ็ดระวังยิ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 งเลยเจ็ดยิงเลย ผู้ไอ้ไอ้กู้คนนึงที่เหลือเฝ้าอยู่บีบีลองอ่ะสวย
ระวัง Hookah ระวัง Hookah
ระเบิดระเบิด
เจ็บ
ทันทันทันพี่ ไม่ได้ยินนะ
เล่นบีนะเล่นบีนะเล่นบีนะ
smoke ให้ smoke ให้แจ็ค smoke ข้างหลังเลยนะ
เฮ้ยมาไอ้แจ็คแจ็คใจเย็นทำ smoke แล้วแจ็คถอยลงมาถอยลงมาอย่าแหลมจุก
เดี๋ยวผมน้ำแข็ง
ลึกลึก Hookah มี Hookah มี Hookah มีไอ้โจกโจกโจก สวย
เรื่องผม
bomb อยู่ B long bomb อยู่ B long
นี่นี่ตรงนี้นี่มีลอง ว้า
ตัวเดียวตัวเดียวอยู่บีบียาวบียาว
หายไปละ
กากเขากาก
สวย ไอ้เจสถ้าเกิดว่าเขาเขาโดนมามึงปาดทีนะ
ได้พี่ได้ได้ได้
มึงฟังเสียงพอแล้วมึงมาดูห้องน้ำ
มามามา
อันติขึ้นข้างบนหลัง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 ไอ้ไอ้ตีหลังมึง
ไม่ไม่ไม่รู้ยิงแล้วยิงไปแล้วยิงไปแล้ว
โอ้ยเฮียกูพลาดอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบนกล่องมันขึ้นกล่องนี้ได้ด้วยเหรอวะ
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
โอ้ยเหี้ยยิงลากเกินไป
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำเลยนะ
ตายตายห้องน้ำตาย
เก็บปืนได้ตีไอ้เจ๊เก็บปืนได้
ห้องน้ำห้องน้ำ
วางแล้วห้องน้ำไม่มีห้องน้ำไม่มีไอ้เจ๊อยู่อยู่เออชุบไปเลยชุบชุบชุบจุกมาเออ
ชุบหนึ่งชุบหนึ่ง
ตีรอเพื่อน
ศีรษะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
แปดแปดแปดของแปด
ใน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 นี่มีในรูมีมึงแฟด
ห้องน้ำมีนะ
เองไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่ใช่ในในรูนั้นในรูนั้นมี
เชื่อมเชื่อมมี
หน้า
สวย
ตาย
เล็งหน่อยเล็งหน่อยสวยตัวเดียวตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
ตัวเดียวตัวเดียว
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยไปตุ๋ยเขาก็ตายฟรีไอ้สัตว์
เฮ้ยบีระวังบีระวังบีระวัง
เล่นบีเขาเล่นบีสโมกบีแล้วสโมกบีแล้ว
กูฮิวได้นะกลับมาเอาฮิวได้
ไอ้หลอง
สวยโจ๊ก ไปไป
เฮ้ยเจ็บเจ็บแปด
ดักไว้ดักไว้ดักไว้กูตุ๋ยอยู่
สวย
สวย
ห้องน้ำเคลียร์
ช็อตเคลียร์ช็อต
กำลังเซตอยู่มั้งกำลังเซตอยู่มั้ง
ตรงผมตรงผมพี่
ช็อตมีช็อตมีช็อต
สองตัวสามตัวเลย
ช็อตมีช็อตมีเอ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 
ไอ้เหี้ยจุก โอ้สับกูเกือบ
ความมือความมือนะ
เฮ้ยมาช่วยเอหน่อย
ไป
ตัวท้ายตัวท้ายอยู่ช็อตท้ายอยู่ช็อต
ไอสัตว์เพื่อนกูด้วยว่ะ
เจ็ดบุกไปเจ็ดบุกไปขวาเจ็ด
บอมตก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 
เออเออไม่ไม่ไล่ไปฆ่ามันอย่าเซฟ มาแล้วครับ
ไอ้เหี้ยจุกเขาวางมากูสะบัดเมาส์ไปเลยเมื่อกี้ กูไม่ได้เล่นนานเนี่ยไอ้เหี้ย
ยาวมีปีลองยาวมี
ไปได้เจ็ดไปได้กูมีอันติ
ได้พี่
ไปเร็ว
กูได้ตัวหนึ่ง
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
สวยตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายอยู่บีบีลองบีลองยาวบีลอง เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
รอไปนึงแจ็ครอไปนึง
เข้าไปแล้วใช่ปะ
รอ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 ใช่ใช่ใช่ไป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  ไปไปวิ่ง
ไอ้เจ๊กไอ้เจ๊น้ำแข็งเลยน้ำแข็งเลย
ได้พี่ได้
มาวอมาวอไม่มาวอมาวอปิดเหมือนที่ทำอ่ะแล้วเดี๋ยวให้มันยิงน้ำแข็งแล้วให้ตีเปิดเอา ให้เขาตายใจ ไอ้ตีมันขึ้นกล่องนี้ได้นะระวังด้วย
โอเค
กูดูห้องน้ำอยู่ไม่ต้องห่วง
โอเค
โลมากพี่เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
สวยตี ห้องน้ำมีตัวหนึ่งห้องน้ำมีตัวหนึ่งไอ้จุก
ไปหนึ่งห้องน้ำอยู่ห้องน้ำ
มามามารีบมาบุกแจ็ครีบบุกแจ็ครีบพุ่งสามตัวแจ็คไหว
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยนั่นเจ็บจะเลยพี่ตูนอ่ะ
อยู่ไหนอะ
โอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ช็อตอ่ะพี่
จัดการให้แจ็คจัดการให้
ไม่ช็อตอ่ะ
โอ้ยเจ็บไอ้เหี้ย
ตรงไหน
ตรงตรงห้องน้ำทางเข้ามา
ไม่ใช่พี่ตูน
ขวาตัวขวาตัวขวาตัว
บอยใจเย็น
ตัวท้ายตัวท้ายขวาเลยสวยพี่
จัดเลยตัวนี้พี่ตูนอ่ะ
โอ้ยกูพลาดแปดสิบแปดสิบ
เจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักเลย
ตีพกได้แปดสิบอะถือพกไว้ได้เลยพกเดียวตีเชื่อกูไม่เกินสองนัดตายอยู่แล้วอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกซ้ายบนน่าจะ
ห้องน้ำปะ
โอ้โหเฮียอยู่ขวาไม่คือตามหลักอ่ะเขาอยู่มึงได้ยินเสียงตรงนั้นอ่ะมึงต้องกลับมาหลอกแก้เว้ยมาเฟกก่อน
จุกพีเบา
สวย
ตายตายแล้ว
สวย
Spike planted.
น้ำมืด
สวย
อุ้ยสวยแจ็ค
น่าอยู่ข้างบนหมด
โอ้ยสวย
แก้คนแก้คน
แก้คนไอ้คนหูก้าหูก้าหูก้า
เจ็บเจ็ดแปดเจ็ดแปดฮูก้าสวยเอาเอาสไนมาดิเอาสไนมาดิไอจุกไปเล่นเอไป
ได้ได้
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
สโมกกลางให้เจ็ด
ได้พี่ได้
ตายหนึ่ง
ตามมีกลับ
อยู่กลางกลางกลางพี่สองตัวเลย
เจ็ดหลบเจ็ดหลบเจ็ดหลบไป
หลบ หลบอยู่พี่หลบอยู่
สวย
พี่
นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
สวย
ต้องไหนตี
ลึกลึก
เห็นละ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 
สิบสี่วิหลบ
กูรออยู่ยิงฟรี
Ten seconds left.
สวย
สวยพี่สวยสวย
ซื้อเต็มซื้อเต็มวินสุดท้าย
Last round in the half.
ให้เขารู้ว่ามึงอยู่นั่นน่ะแต่มึงไม่ต้องโผล่บีว่ะตอนนี้น่าจะบีนะจุกจุกดันดิจุกดันดิจุกดันดิ
ดันอยู่ดันอยู่ดันอยู่
อีกตัวหนึ่ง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 
เฮ้ยแจ็คสวยสวยสวยพอพอพอ
ลบแปดซ้ายขวาบีลองอ่ะ
บีลองเข้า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 ตัวหนึ่ง
บีลองเข้ามูช่วยไปจุกเลย
รอก่อนไม่ต้องรีบชุบรอได้รอได้เจสมึงถอยมาก่อนให้นี่มันให้นี่มันทำงานหน่อยตีมันเดินตุยหลังอยู่ไอ้จุกเดินตุยหลังอยู่ สวยตัวเนี้ยตัวเนี้ยอยู่ช็อตล่าสุดวางวางวางเซตแล้วเซตแล้วจุกเซตแล้ว
ชูชูไอ้กูดิกูดิ
กูคนนึงดิ
ไอ้กูเลยจุกพี่เล่นเอง
สวย
โอเค
จุกจุกบุกบีลองเลยบุกไวให้พี่หน่อยพี่ดันอูก้า
เอาเล่นไกลแล้วนะเล่นไกลนะ
เฮ้ย
smoke เกิดให้ smoke เกิดให้ smoke แล้ว ซ้ายซ้ายซ้ายหุ่น
เฮ้ยระเบิดมา
หลังเข้าหลังเข้า
เจ็บสวย
สัตว์แม่งโดนยัดไอ้เหี้ย
ไอ้จุกเออไอ้เหี้ยมึงช่วยกูช้ามากเลย
ตายตาย
Spike down B.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่
ไม่ต้องซื้อนะ คิวจอยเขาอยู่ B อ่ะ
ผม
เล่น A ง่ายกว่า
ถมเอเลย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 
เล่น A ง่ายกว่า
สัตว์ทนาย
smoke แล้วมึงไม่รอ smoke ก่อนวะ
โทษพี่
มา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 วางได้
ไอ้ดักให้หน่อยดัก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 ให้หน่อย
ข้างบนเลยข้างบนเลย
เจ็บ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 
ขวาบนขวาเออโอเค
Player standing.
เฮเว่น
Spike down A.
ไม่ได้วางต้องรอ smoke ก่อนเมื่อกี้โผล่เร็วไปเดี๋ยวกู
ไม่เป็นไร
smoke ให้เหมือนเดิม
เงียบเงียบ
กลับมาหากูนี่มา A อะ
สวยแจ็คมีตัวหนึ่งห้องน้ำใช้ทนายอยู่แต่ทนายเล็กจุกบี
วิโอ้ยสัตว์
แค่ตัวเดียว มีแค่มีแค่ตัวเดียว
Spike down B.
หลังซ้ายพี่ ล่าสุด
อยู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง รีบไปช่วยรีบไปช่วย สวยแจ็ค
สวยแจ็คสวยเพื่อน
ไอ้เหี้ยคนรู้ว่าจะตาย แล้ว
Thirty seconds left.
สองตัว รีบไปรีบไปจบ
เอาไปบีแล้ว
โอ้โหอยู่ทางซ้าย
ขวา
บนจุกหูก้า
หลังมึงตัวหนึ่ง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไป
ฮาร์ปได้ฮาร์ปได้ฮาร์ปให้บายวินหน้าได้อะ
คือมันรอมันรอมันรอเนี่ยมึงเล็งไว้เจ็ดไอประตูเนี่ย จูกูบอกว่าซ้ายมือหน้าพี่ไง
เอ้า ตายเหมือนกันแหละ
กูแฟดไปเจ็ดปัดดิ
ไม่เจอพี่
มาแน่มามาอยู่แล้วเอ้ยสวยสวยสวยพี่มันมันแข่งไปแล้ว
วางมาตัวหนึ่งกูกล้ากูกล้า
สวย
Player
โอ้ยกูโผล่เยอะไปว่ะ
เสียดายจัด
ใต้ตัวหนึ่งนะเจ็ด
แอบแอบเออแอบลึกลึกเอออยู่ลึกไม่ไม่ไม่ไปขวาดิไปขวาไปบีลองยาว
One enemy.
สวยตัวท้าย
แอบเลย
เดี๋ยว
นั่นแหละเหลือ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 ด้านขวามึงขวามึงเขาจะเดินมาตรงนี้
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วหลบไปหลบไปหลบไป
แจกนะแจกแล้ว
หลบไปหลบไปเขาต้องแก้ก่อนเจสไอ้เจสเขาต้องแก้ก่อน
เฮ้ยเอ้ย เล่นเล่นกับเวลาเล่นกับเวลาเจสใจเย็นเล่นฉลาดน้องเขากู้ไม่ทันแล้วเขาจะมาฆ่ามึงแล้ว
เออ สวยเอาปืนเอา
สวย
เฮ้ย
ปืนเอาปืนเออ
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
อย่าโลกอย่าโลกไอ้เจ็ด
รอเลย
จุกดิ
อย่าโลก
มึงอย่าลนดิกูดูรู้แล้วมือสั่นไหนเฮีย
ลนลนชาติลน
ไปไปจุกไปจุกไปพี่ผมให้
สวยแจ็คสวย กูตาย
สวยไป
เก็บปืนได้เก็บปืนได้
Spike down B.
เก็บซ้ายด้วย
กลับมากลับมากลับมาเอ
เข้าห้องน้ำแล้วนะ
กลับมาเลย
เอคุมเลยใช่ปะวางไงนะ
ใช่คุมแล้วคุมแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
อุ้ยเฮียหมดแต่ขยับเมาส์ไอสัตว์เอ้ย ข้างบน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 
บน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 กูบนกู
โอ้โหเฮียกูพลาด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 
Last player standing. Spike down A.
ดูทางขวาไอ้จุก save ดีกว่า save ดีกว่า save ดีกว่าตีตี A น่าจะไอ้ตี B ดีกว่าตี
มีตินะ
ใช่ใช่ตีบีด้วย
เชี่ย เชี่ยปืนไม่มีว่ะแต่ต้อง force อะต้อง
ขอได้นะพี่
force ช่วย force ช่วยตีเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าตรงนี้ใช่ปะเดี๋ยวกูจะแฟดให้ในเนี้ยมันจะขาวหมดเลยแต่มึงก็ต้องระวังไอ้ตรงนี้เองนะ
ตะระวังตะลองเชื่อมลองเชื่อมมันมาแน่เชื่อมอ่ะ
เออ
ใช่มันชอบ warp มา ลอง warp พี่
จุกแฟด
ไอ้แจ็คกับไอ้เจ็ดรอเข้าเลยเดี๋ยวพี่แฟดให้
ไปไปไป
ได้ได้
ได้ได้ได้แจ็คเริ่มกู
โดนโดนหมดอะโดนหมดอะเอายัง
นับนะ นับ
นำเลยก็ได้กูมีชุบ
หนึ่งสองไป
ไปจุกไปจุกไปพี่
ตายหนึ่ง
cover ให้อยู่
เจ็บเจ็บ
วิโทษโอ้โหเหี้ยเอ้ย
ร้อยสิบสี่แล้วอ่ะร้อยสิบสี่แล้วเตะเตะอยู่บน
ฮุก้าฮุก้า
โอ้โหร้อยยี่สิบยิงไม่ลงไอสัตว์เอ้ย
ปิดแมปล่าล่าทรชนอ่ะคนปล้นตีอ่ะ
เฮ้ย ห่วยเอ้ยสะบัดไม่ทัน เล่น short A ก็ได้นะ smoke ลึกไป smoke บอกเสร็จแล้วบอก
smoke แล้วเดี๋ยว smoke ข้างบนให้ด้วย
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
พร้อม
ไป ไปมาเร็วมาเร็วดูให้อยู่
สวย
เตะ
ขวาขวาขวา
เจ็ด
อุ้ยไอ้นี่อ่ะ
เอาแล้วมาโดนกูได้ไงวะ
ตาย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 
อืมตัวหนึ่งพี่ตัวหนึ่ง
อุ้ยเขามาเจ็บเขาโดนโลเลยพี่
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เลยนะข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะแปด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 
ลงมาแล้ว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 
หน้าแปดแปดตอนนั้น
กูมีแฟด
One enemy remaining.
มองไม่ เห็นไอ้เหี้ย
Last player.
ได้อยู่
สวย
เฮ้ย
เก็บออฟเก็บออฟ
สวย
บายบาย
ตีตีตีพี่เองตี
กินกัน มามา
ไม่ตาย
ไปไปไป
เข้าข้างในด้วยดิเข้าข้างในด้วยดิ
เอาเอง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 
ดูหลังให้คนนึง
Reloading.
มีใครดูหลังไหม
ไม่มีเดี๋ยวไปดูเอง
เอามัน เฮ้ยเจ็บเจ็บเลยนะเจ็บร้อยสี่เจ็ด มันมันมีอันติมันอันติมันอันติ
ไอตีระวังอยู่ ตาย
ไหว
ระวังอยู่
ดูดูแล้วก็อยู่
One enemy remaining.
ตาย
อยู่สุดท้ายอยู่สุดท้าย
โลโลโลพี่โลโลตัวตัวสุดท้าย
ขวาเจอตีเอาสวยน้อง
สวย
แป๊บนึงเอาเอาเอาน้ำแข็งกลางน้ำแข็งกลาง
ได้พี่
เข้าแล้วบอกเข้าแล้วบอกฝั่งนั้นอะ
ใจจุกจุกมานี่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 
ไม่มึงมึงต้องมึงต้องมึงต้องแฟดเปิดนะตรงนั้นน่ะไอตีมันมีตัวหนึ่ง
จุกมานี่จุกมานี่จุกจุกรอตรงนี้จุกรอตรงนี้จุกรอตรงนี้
กูสโมคให้ละมันมีรถอยู่ฝั่งซ้าย กูล็อกในซ้ายให้
ไป
อืมสัตว์โดนปาดเกลระเบิดหน่อยพี่
ไปนะ
B.
โอ้ยสัตว์
หลังมาหลังมา โอ้ยเฮียเฮ้ยโอ้โหฮูก้าไม่โดดลงมาซ้ายอีกตัวหนึ่งไอ้จุก
ซ้ายซ้ายหมดเลยซ้ายหมดเลยเพื่อน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นตัวหนึ่งนั่นแหละ
โยกไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาตัวนี้ได้แล้วก็ฮูก้าตัวท้ายหลังมึง
วนมาวนมา เออเออเออที่ที่
เหลือจะเชื่อไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจุกมันอื้อ
แล้วก็เตะ
ฟอสให้วินน่าซื้อได้อ่ะพอแล้ว
ซ้ายมือ
นายยูฮอตัวหนึ่ง
โดนโดนโดนโอเมนโดน
เจ็ด จะมีชุบป่ะ
อุ้ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยหลังมา
ยิงหน่อยยิงหน่อย
หลังมาหลังมาไอ้ช็อต
เกิดเราเกิดเราเกิดเรา
สวย พี่ไว้เก็บบอลก่อนไอ้โอเคเก็บปืนก่อนแล้วหลังมาพี่ไอ้ช็อต
อุ้ยโอ้โหสัตว์
เออ
สวย
ตาย
สวย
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 ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
ตัวไหนสวย
พี่ตรงมาตายตายตาย
พี่บอยรู้พี่บอยรู้ สวย
สวย
ไม่แพ้ไอ้เหี้ย นั่นแหละ
สวยเพื่อน
อันหนึ่ง
ไปสวย
สวย
เข้าได้กูมีไอ้แฟดให้แฟดให้แล้ว
ไว้ซ้ายซ้าย
ไปห้องน้ำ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 
แฟดให้แล้วแฟดให้แล้ว
ตาย
สวยไอ้แจ็คไอ้เหี้ย
อ๋อกูเดือดผิด
ยิงหลังให้หน่อย
อ่ะบอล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 
ดูหลังให้หน่อย ยิงเออดูหลังให้
บอลบอล
โอ้ย
หน่อยจบ
ห้องน้ำเฮ้ยเจ็ด
วิหลังเข้าเพื่อน
เจ็บเจ็บเจ็บ
สวย
ตาย
แจ็คเจ็บ
สวย
ตายบอลเหี้ยลาหนึ่ง
สวย เยี่ยมหนึ่ง
<laughs>